สวัสดีครับผมเฟรม K1101 นะครับผมเมื่อกี้นี้ผมก็เพิ่งจะตัดคลิป Free Fire แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จหรอกนะก็ผมจะมาพูดถึงเรื่องคลิป Free Fire นี่แหละนะครับผมมันเกิดปัญหาในการตัดคลิปนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าแอป KineMaster มันตัดไม่ได้นะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันถึงตัดไม่ได้มันบอกว่ามันเกินความสามารถของแอปอะไรนี่แหละนะผมก็เลยคิดว่าผมก็เลยไปหาโหลด แอปใหม่มานะครับผมแต่ว่าผม ตัดไม่เป็น ก็คือผมตัดไม่ถนัดอ่ะเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่ามันตัดยังไงผมก็เลยต้องศึกษานิดๆหน่อยๆนะครับผมคลิปอาจจะลงช้า นิดนึงนะแต่ก็ได้ลงอยู่น่าจะวันนี้ที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมอาจจะได้ลงวันอังคารอาทิตย์หน้าแล้วมั้งไม่รู้นะครับผมก็ ผมพยายามจะตัดอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เสร็จเร็วๆนี้ <laughs> ก็รอดูกันได้นะครับผมก็ไม่คิดว่าจะทิ้งคลิปหรือแบบว่าขี้เกียจอะไรทั้งนั้นแหละก็ขี้เกียจนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ กำลังตัดอยู่แต่ว่ามันแอปมันผมยังใช้ไม่เป็นแค่นั้นเองแต่ผมใช้เป็นเนี่ยผมก็จะตัดให้แหละ ก็คลิปนี้ก็ไม่แค่นี้แหละก็มาพูดแค่นี้เลยนะครับผมก็ว่าจะอัดคลิปอีกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อไมค์มาเลย ว่าจะอัดคลิปแบบว่าพูดหน้ากล้องหรือแบบพูดดีๆแต่ว่าก็ยังไม่มีไมค์ยังไม่ได้ซื้อไมค์ก็คือซื้อมาแล้วแหละแต่แม่งใช้ไม่ดีเลย คือไมค์โคตรกากเอาจริงๆกูซื้อมาวันแรกแม่งใช้ไม่ได้เลยเหี้ยไมค์ช็อต <laughs> ก็เลยไม่ได้อัดคลิปแบบ พูดหน้ากล้องหรือแบบพูดดีๆนะครับผมก็เลยแบบ น่าจะ ลงคลิป บ้างไม่ลงคลิปบ้าง ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับผมก็ สำหรับคนที่รอดูคลิปก็รอต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพยายามตัดให้เร็วที่สุดแล้วกันนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบาย